รายการมวยตู้ช่อง 7 HD วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 วันนี้มีการเลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศนะครับแต่ช่อง 7 มีการถ่ายทอดตามปกติเพราะถือว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้มีการเลือกตั้งอะไรนะครับ วันนี้มีจุดที่น่าสังเกตนะครับว่า กรรมการช่อง 7 เมื่อสัปดาห์ก่อนตัดสินมวยคู่อื้อฉาวนะครับโดนพักงานไป2นายนะครับรวมไปถึง หัวหน้ากรรมการเทคนิคก็ลาออกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การตัดสินของกรรมการช่อง 7 นี่ ต้อง มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ส่วนที่ว่าจะไปเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นดูมวยด้วยสายตามากขึ้น หรือว่าจะกลายเป็นไม่กล้าที่จะดูมวยด้วยสายตาตัวเองไม่กล้าตัดสินใจเลยก็เป็นไปได้นะครับอาจจะคล้อยตามราคาไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น วันนี้ครับต้อง เล่นมวยกันละเอียดละเอียดนะครับเน้นๆอยากจะแนะนำว่าดูมวยด้วยสายตานะครับวันนี้อาจจะไม่ต้องพึ่งพาหูเลยก็ได้ในทัศนะของทีมงานมวยตู้คิดว่าวันนี้กรรมการจะถูกเข้มงวดนะครับในเรื่องการรู้ราคาจากข้างนอกนะครับวันนี้จะไม่มีการรู้ราคาจากข้างนอกแน่นอนแล้วก็ต้องตัดสินด้วยสายตาตัวเองครับ วันนี้เราดูมวยใครได้เปรียบ ออกอาวุธได้เปรียบนะครับก็น่าจะเป็นตัวนั้นนะครับ ไม่ต้องสนใจราคาภายนอกนะครับเพราะวันนี้เราเชื่อว่ากรรมการช่อง 7ต้องเน้น ดูมวยด้วยสายตาตัวเองครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดเรื่องของราคาเรทกันเลย คู่แรกครับ อาลิฟสอเดชพันธ์กับเพชรวิชัยวอจักรวุฒิ คู่นี้ราคาเรทเปิดอาลิฟ 11-8 นะครับ คู่ที่2ยอดบัวงามไดมอนด์98กับสิงห์ดำยุทธสุราชเรทเปิดยอดบัวงาม 74คู่ที่3เมืองสยามครูต้อมบัวขาว กับปฏิหารพอหลักบุญ เรทเปิดเสมอเมืองสยามนะครับ หรือว่าเว็บบางเจ้าก็เปิดเสมอไหนเสมอกันหรือว่าใครต่อรอง และก็คู่เอกวันนี้ครับมงคลชัยไดมอนด์98กับดีเซลน้อยสอดำเนิน มงคลชัย53ครับ มาดูมามวยเด็ดนะครับวันนี้เราให้มวยเด็ดอยู่ที่คู่ที่2ครับ ก็มี2คู่เลยนะครับที่น่าจะเด็ดนะครับไม่2ก็4คือมวยของคนจัดทั้งคู่นะครับคือจัดดูแล้วได้เปรียบเขา นะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้าส่งหน้าเสือนะครับวันนี้เราเชื่อว่าเรื่องหน้าเสืออาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่ที่มีที่แน่ๆก็คือมวยคนจัดนะครับวันนี้ขี่คู่ต่อสู้ทั้ง2คู่เลย แต่เราเลือกคู่ยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับเป็นมวยเด็ด ราคาแพงนะครับต้องบอกกันตรงๆว่าวันนี้ หามวยเด็ดคู่อื่นไม่ได้แล้วครับยังไงก็ต้องเอามวยคนจัดนะครับ แล้วมวยคนจัดคู่ไหนเท่านั้นเองเผอิญคู่ยอดบัวงามมันแพงกว่านะครับแพงกว่าก็ต้องเอาแล้วครับดูแล้ว มีประตูแพ้นี่น้อยมาก แทบจะดูแล้วเกือบจะ 100% นะครับคู่นี้น่าจะแบเบอร์ เราก็เลือกคู่นี้แหละครับยอดบัวงามไดมอนด์98แพ้ก็ต้องสู้ครับ มาดูรายละเอียดของทุกคู่กันเลยนะครับเริ่มจากคู่แรกครับอาลีฟสอเดชะพันธ์กับเพชรวิชัยวจักรวุฒิหรือว่าชื่อเดิมคือเพชรอาวุธสิงห์มณีนะครับคู่นี้พิกัด112ปอนด์ อาลีฟมาชั่ง 112.1 ครับลดแค่1ขีดนะครับลดสบายๆลดไปลดมานะครับน้ำหนักสุดท้ายที่ขึ้นตาชั่งน้ำหนักหลุดครับเหลือ 111.8 ขาดไป2ขีด ส่วนเพชรวิชัยวจักรวุฒินะครับมา 112.8 ลด8ขีดนะครับ ลดน้ำหนักสุดท้ายก็ได้112เท่าพิกัดพอดี มวยรูปร่างสูงยาวทั้งคู่นะครับ175เซนติเมตรเท่ากัน ส่วนอายุอานามนั้นเพชรวิชัยแก่กว่า2ปีนะครับเพชรวิชัย18ส่วนอาลีฟ16อาลีฟนั้นมวยนราธิวาสนะครับมาซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเดชะพันธ์ย่านรัชดา เป็นมวยฝีมือครับนอกในได้ครบเหลี่ยมเชิงหลากหลาย ส่วนเพชรวิชัยนั้นมวยนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันมาซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยย่านบางกะปิ กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับเปิดเกมล็อกรัดเสียบแทงแข็งแรง ค่ายทั้งค่ายสอเดชะพันธ์ทั้งค่ายสอโชคมีชัยนี่ถือว่าทำมวยเก่งทั้งคู่นะครับ เรียกว่าคู่ขี้มากครับคู่นี้รักพี่เสียดายน้องแต่ถ้าให้เลือกครับเราเลือกกระดูกนะครับเลือกเพชรวิชัยวจักรวุฒิ เพราะว่าการผ่านมวยนะครับดูเก๋ากว่านะครับต่อยมาเยอะกว่า ชื่อชั้นการผ่านมวยก็ดูว่าดีกว่าอาลิฟอาลิฟนั้นดาวรุ่งนะครับ อาศัยว่าสีเสื้อดี นะครับมวยค่ายสอเดชพันธ์นี่ได้ชกบ่อย แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับประวัติดีอะไรดีก็เลยได้รับความเชื่อถือ แต่พูดถึงโดยตัวนักมวยแล้วนะครับเราดูว่าเพชรวิชัยนะครับยังแกร่งกว่าเก๋ากว่า นะครับก็เลือกทางฝั่งเพชรวิชัยวจักรวุฒิได้เล่นราคารองด้วยครับนี่นะครับน่าสนใจ นะครับเก๋ากว่าครับแกร่งกว่าแต่ราคาเป็นรอง รองสิครับช้าอยู่ใหญ่ คู่นี้รองเพชรวิชัยวจักรวุฒินะครับสัก 5-4 ก็โอเคแล้วครับหรือว่าถ้าร้องหาราคา 11-8 ได้เลยก็ยิ่งดีใหญ่ นะครับก็ ร้องหาราคารองแล้วกันคู่แรก มาคู่ที่2ครับยอดบัวงามไดมอนด์98นี่ วันนี้ต่อยนอกรอบนะครับยอดบัวงามนี่ดีกรีแชมป์105 ปอนด์ช่อง7แต่วันนี้ต่อย106นะครับ ชกนอกรอบกับสิงห์ดำยุทธสุราช พิกัด106ยอดบัวงามชั่ง106พอดี ส่วนสิงห์ดำมา107นะครับลด1ปอนด์ก็ลดไม่ยากนะครับลดไม่มีปัญหา รูปร่างใกล้เคียงกันครับ ยอดบัวงามสูง166นะครับสิงห์ดำ165ก็ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับอายุอานามก็16ปีเท่ากัน ยอดบัวงามนั้นมวยดาวรุ่งที่ทีมงานบ้านพลเมืองดีนะครับหรือว่าทีมงานโปรโมเตอร์ชุนนั้น สร้างสรรค์ขึ้นมา ช่วงนี้สดเหลือเกินนะครับชนะรูดมาตลอด มวยสงขลานะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายราชามวยไทยย่านสายไหมของโปรโมเตอร์ชุน ก็สร้างสรรค์กันจนเป็นแชมป์105 ปอนด์ช่อง 7นะครับต่อยที่นี่ความเชื่อถือดีมาก ชนะตลอดนะครับช่วงหลัง 4-5 ไฟแพ้ไม่เป็น แต่ถามว่าเก่งไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับมวยขวาแข้ง สาดแข้งแทงเข่า ยัดไส้ก็ ทรงมวยทั่วๆไปนะครับ ของมวยสมัยนี้ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่อาศัยว่าช่วงนี้ร่างกายจิตใจนะครับ 100% ครับ จิตใจฮึกเหิมนะครับแล้วก็ร่างกายก็ฟิตซ้อมเปรี้ย ร่างกายดีมากนะครับ แต่ที่เก่งเป็นพิเศษก็คือทีมงานผู้จัดนะครับอย่างว่าครับมวยโปรโมเตอร์จัดแต่ละไฟก็ส่องกล้องผู้ชกมาเป็นอย่างดีนะครับเหนือเขาแน่นอน อย่างวันนี้เจอกับสิงห์ดำ ยุทธสุราชนะครับมวยสุราษฎร์ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติฟูเฟื่อง สุราษฎร์นะครับที่บ้านเกิด ทรงมวยคล้ายๆกันนะครับแต่ชื่อชั้นการผ่านมวยนี่เป็นรองกันเห็นชัด มวยโปรโมเตอร์อย่างยอดบัวงามนะครับเจอเบอร์ใหญ่ๆแข็งกว่านะครับวันนี้ ยอดบัวงามถึงจะไม่เก่งนะครับอย่างที่บอกว่าถึงจะไม่เก่งแต่กระบวนการสร้างสรรค์ก็สร้างมาดีนะครับแล้ววันนี้ก็ส่องกล้องอีกแล้ว ดูว่ายังไงก็ต้องข่มยุทธสุราษฎร์สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์แน่นอน นะครับวันนี้ก็ ยอดบัวงามเราเลยให้เป็นทีเด็ดนะครับดูว่าสิงห์ดำไม่น่าจะมีอะไรที่ สู้ยอดบัวงามได้นะครับดูว่าเป็นรองกันในทุกเรื่อง อยู่ยอดบัวงามไดมอนด์98เป็นทีเด็ดครับแต่ ย้ำนะครับต้องแพง ราคาแพงนะครับแพงก็ต้องอย่างว่ารายการวันนี้ไม่มีตัวอื่นนะครับ ไอ้ยอดบัวงามนี่นะครับดีที่สุดนะครับต่อแล้วเซฟที่สุดปลอดภัยที่สุด ถึงจะแพงก็ต้องแข็งใจต่อนะครับอยู่ ยอดบัวงามครับ 7-4 นะครับอาจจะมีถึง 2-1 ด้วยโอ้ ต้อง อย่างว่าครับ บอกแล้วนะครับว่าคู่นี้ ยังไงก็ต้องเล่นนะครับเล่นมวยต่อทีเด็ดก็ตัวนี้แหละครับยอดบัวงาม แข็งใจต่อหน่อยแล้วกัน มาคู่3ครับเมืองสยามครูต้อมบัวขาวกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญ พิกัด121 ปอนด์ เมืองสยาม 121.6 นะครับลดน้ำหนัก6ขีด ส่วนปาฏิหาริย์ 121.3 ลด3ขีดนะครับ ลดเสร็จแล้วน้ำหนักสุดท้ายก็ชั่งได้121 ปอนด์พอดีพิกัดทั้งคู่ สูงยาวใกล้เคียงกันครับ เมืองสยาม 170 เซนติเมตรปาฏิหาริย์ 171 นะครับก็ต่างกันแค่เซนเดียวนะครับถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่อายุนะครับอายุอานามนี่เมืองสยาม 22 นะครับส่วนปาฏิหาริย์เพิ่งจะ 19 ปาฏิหาริย์จะเด็กกว่าหน่อย แต่พูดถึงเรื่องการต่อยมวยนะครับ เผลอๆว่าปฏิหารอาจจะผ่านมาเยอะกว่าเมืองสยามด้วยซ้ำเพราะว่าอายุน้อยกว่านะครับแต่เริ่มต้นเร็วกว่านะครับชกมาตั้งแต่ตัวกระเปียกครับไม่ถึง10 ขวบ ส่วนเมืองสยามนี่ นานๆต่อยทีนะครับมาเริ่มทีหลังมาเริ่มตอนที่เริ่มจะเป็นวัยรุ่นนะครับมาเริ่มหัดต่อยมวยตอนนั้น ก็ดูแล้วกระดูกการผ่านมวยนี่ไม่ได้เหนือกว่ากันเท่าไหร่นะครับ ถึงจะอายุต่างกัน3 ปีก็ตาม ทางเมืองสยามนี่มวย101นะครับปัจจุบันไปซ้อมอยู่กับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นมวยซ้ายครับเข่าใน เหนียวแน่นล็อกรัดมัดตี ส่วนทางด้านปฏิหารนั้นมวยอุบลนะครับซ้อมปัจจุบันมาซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ด99เรื่องการบำรุงดูแลนี่แน่นอนครับว่าของค่ายทีเด็ด99เขาซ้อมถึงบำรุงถึงอยู่แล้วนะครับมวยเข่าปล้ำตีอยู่ตลอดครับ สไตล์ค้ำเสียบขวางแทงเสียบแทง ถามว่าเรื่องของสภาพร่างกายนะครับเราดูว่า ปฏิหารครับน่าจะดีกว่าซ้อมกรุงเทพนะครับส่วนเมืองสยามนี่ซ้อมอยู่เชียงใหม่ ถึงแม้จะอยู่กับเมืองไทยอยู่กับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยก็จริงแต่ก็ไม่ได้รับประกันอะไรนะครับตรงนี้ ส่วนปฏิหารนี่กำลัง สดกำลังห้าวนะครับเด็กกำลังแกร่ง รายนี้น้องชายของปังตอพอหลักบุญครับดูไปดูมาน่าจะเก่งกว่าพี่ชาย วันนี้มี ให้ อยู่ทางฝั่งปฏิหารพอหลักบุญดีกว่านะครับช่วงนี้กำลังแรงนะครับ 3-4 ไฟหลังนี้ไม่มีแพ้ใครเลย ไฟหลังนี่เสมอล่าสุดนี้เสมอกับจอมพลันชัยนะครับที่ราชดำเนิน ช่วงนี้กำลังแกร่งขึ้นมานะครับ ในขณะที่เมืองสยามนี่ อาจจะชื่อชั้นการผ่านมวยอาจจะดีกว่าก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ชนะใครเท่าไหร่ ไฟล่าสุดเจอกับมวยเก่งอย่างวันมีโชคศิษย์นายกทวีปตะพงก็แพ้เขานะครับ วันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอยากให้อยู่ทางฝั่งปฏิหารพอหลักบุญดีกว่านะครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับกำลัง สดขึ้นมา วันนี้ราคาอาจจะได้รองด้วยนะครับเพราะว่าเรทเปิดที่เสมอ เมืองสยามลองหาราคารองดูนะครับ ถ้าไม่มีราคารอง จับเสมอก็เอาครับ อยู่ปฏิหารพอหลักบุญนะครับ และมาถึงคู่เอกครับคู่นี้ก็มวยโปรโมเตอร์อีกราย รายนี้มวยเก๋าเลยนะครับ ถือเป็น เหมือนกับ รุ่นเดอะประจำค่ายของป๋าชุน มงคลชัยไดมอนด์98นะครับวันนี้ชกกับคู่ปรับเก่าดีเซลน้อยสอดำเนิน เคยต่อยกันมาหนหนึ่งแล้วนะครับ19 กันยายนที่อตก.3 ออกตู้ช่องอมรินทร์ วันนั้นชกกันในน้ำหนักที่มงคลชัยต้องต่อ1 ปอนด์นะครับ มงคลชัยชก127ดีเซลน้อย128นะครับต่อยกลางคืน ชกกันไปชกกันมานี่มงคลชัยวันนั้นต่อยไม่ค่อยดีนะครับ ดูว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ต่อยไม่ค่อยดีแต่อาศัยว่าราคาแข็งนะครับ ดู อาวุธเป็นรองแต่ราคานั้นเป็นต่อ แล้ววันนั้นดีเซลน้อยมีกระแสรองจากบรรดาคนเล่นในสนามนะครับคือที่อตก3นี่ บรรดาขารองนี่ก็ใหญ่ไม่ใช่เล่นนะครับมีคน รวมตัวช่วยกันรองช่วยกันดันราคาสู้ เพราะฉะนั้นวันนั้นราคาเบียดนะครับเบียดไปเบียดมาบางจังหวะนี่ ดีเซลน้อยก็มาเป็นต่อได้เหมือนกัน แต่ชกเสร็จแล้วกรรมการรวมคะแนนชูมือให้มงคลชัยชนะนะครับ ก็ คนก็ไม่พอใจกันเยอะนะครับมีเสียงโห่ฮา ว่าต่อว่ากรรมการ ว่าตัดสินให้มวยคนจัดนะครับมงคลชัยชนะ วันนี้มาเจอกันใหม่ครับในพิกัดที่มงคลชัยไม่ต้องต่อน้ำหนักนะครับต่อย128เท่ากัน ทั้งที่หนที่แล้วก็ชนะเขามานะครับ หนที่แล้วต่อน้ำหนักด้วย1ปอนด์หนนี้ไม่ต่อครับ128เท่ากันเลย มงคลชัยชั่ง127ครึ่งนะครับน้ำหนักไม่เต็มเวทครับมาขาดครึ่งปอนด์ แต่ก็ดูไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ารูปร่างไม่ได้เล็กกว่า ดีเซลน้อย 128.1 นะครับลด1ขีด ลดไม่ยากครับแป๊บเดียวเสร็จ มงคลชัยน้ำหนักขาดครึ่งปอนด์นะครับแต่รูปร่างนี่ได้เปรียบนะครับสูงลอยกว่าพอเห็น มงคลชัยสูง174นะครับดีเซลน้อย170ถ้วน อายุอานามนี่มงคลชัยก็สูงวัยหน่อยนะครับปีนี้28แล้วส่วนดีเซลน้อย23มงคลชัยนี่ มวยดังมาแต่เด็กนะครับดังมาเป็น10ปีแล้วครับต่อยออกช่อง7หลายคนคงจำได้10ปีที่แล้วก็เป็นคู่เอกช่อง7แล้วนะครับ เคยเป็นแชมป์ช่อง7 2รุ่นนะครับถ้าจำไม่ผิด เก๋าเกมครับรายนี้สมัยหนุ่มๆนี่เป็นมวยเข่า ดุดันนะครับแทงแหลมแทงเจ็บ แต่พอมีศอกเสริมด้วยนะครับศอกนี่ก็อันตรายน็อกนับได้เลย แต่พออายุมวยมากขึ้นนะครับสภาพร่างกายถดถอยนะครับ มงคลชัยเดี๋ยวนี้ดูไม่แกร่งเหมือนเดิมนะครับต้องอาศัยความเก๋าอาศัยเหลี่ยมเชิงเอาชนะคู่ต่อสู้ครับบางทีชกไปชกมาก็ดูอืดๆเอื่อยๆนะครับเหนื่อยๆ ไม่ค่อย เน้นเท่าไหร่ครับบางทีก็ต่อยเหมือนกับว่าปล่อยๆสภาพร่างกายก็ไม่ดีอย่างที่ว่าแต่ความเก๋ายังเหลือเฟือนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าไฟไหนตั้งใจไม่ตั้งใจ เชื่อว่าวันนี้มาต่อยกลับมาต่อยออกตู้ช่อง7นะครับน่าจะตั้งใจชก แล้วก็ชกในสภาพบรรยากาศที่ไม่มีเสียงเชียร์นะครับชกกันแบบ New Normal ช่อง7นี้ไม่มีคนดูในสนาม มีเฉพาะทีมงานผู้จัด ทีมงานนักมวยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทีมงานคนจัดนี่เยอะ นะครับ แล้ววันนี้เริ่มมีการทำราคา มีการทำสถานการณ์นะครับ สร้างสถานการณ์สร้างบรรยากาศ เดี๋ยวนี้ทีมงานช่อง7ทำเก่งนะครับ เริ่มที่จะมีผลในเรื่องนี้แล้วนะครับทำเป็นทำบรรยากาศเป็น เพราะฉะนั้นถึงแม้จะไม่มีคนดูแต่ยังไงความได้เปรียบในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ก็น่าจะอยู่ที่มวยคนจัดนะครับ อย่างมงคลชัย ในขณะที่ดีเซลน้อยนี่นานๆนะครับ รู้สึกค่ายนี้จะไม่ค่อยได้มีมวยมาต่อย ออกตู้นะครับ ค่าย X ดำเนินนะครับ มวยของสจเล็กเมืองนนท์ซ้อนวิสจเล็กนะครับX ดำเนินทำนานๆครับจนได้มาต่อยออกตู้ช่อง7สักที ทำราคาทำบรรยากาศยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ สิ่งแวดล้อมนี่เป็นรองแน่ แล้ววันนี้ไม่มีเสียงไม่มีเซียนรองนะครับ ไม่มีขารองมาคอยดันคอยเชียร์ มงดีเซลน้อยยิ่งเสียเปรียบ นะครับ เพราะงั้นเหมือนกันแล้วครับ ยังไงก็ต้องอยู่มวยโปรโมเตอร์ คู่นี้นะครับ ถ้าคู่ของยอดบัวงามเป็นทีเด็ดนะครับ คู่นี้ก็รองทีเด็ดนะครับ มงคลชัยรองทีเด็ด มวยน่าเล่นนะครับ 5-3 แพงอีกเหมือนกัน ต้องแข็งใจต่ออีกคู่นึงครับ นะครับ วันนี้ก็มวยคนจัดแล้วครับ ทั้งยอดบัวงามนี่เบอร์1ทีเด็ดเบอร์1ส่วนมงคลชัยนี่ทีเด็ดเบอร์2ทีเด็ดเบอร์1นี่ก็แพงหน่อยนะครับ อาจจะไปถึง 2-1 ส่วนมงคลชัยนี่อย่างน้อยก็ต้องมี 5-3 7-4 นะครับ มีแน่ๆ ครับสองคู่นี้ครับ เป็นมวยที่ต้องเล่นในวันนี้ ส่วนคู่แรกนะครับ ให้รองเพชรวิชัยวอจักรวุฒิ คู่แรกนะครับ รองสักราคา 5-4 11-8 แล้วก็มาอยู่ปฏิหารพอหลักบุญนะครับ คู่นี้ก็อาจจะได้รองเหมือนกัน รองหาราคารองสัก19นะครับ ก็สองคู่รองสองคู่ต่อครับ เพชรวิชัยกับปฏิหารให้หาราคารอง ส่วนยอดบัวงามกับมงคลชัยต้องต่อสถานเดียว นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ วันนี้เล่นมวยช่อง7สีมีกำไรทุกคู่ สวัสดีครับ